ทีก็เริ่ม
เสร็จกูเย็ดแม่
เริ่มซีสงครามได้ไอ้พวกนั้นมา ถอยไปถอยไป พอ
เฮียกูตกเตาทนละไอ้เหี้ย
ไอ้พวกกบฏมากันสองคน
บริการคุ้มอะ
เอาการยิงมาให้หมดเลย
บุกมาสองคน
เข้าค่ายหมด
บุกหน้าเลยไหมบุกหน้าเลยไหม
กัด
ยัง
กูบอกให้มึงซื้อเครื่องบินมาไล่ชนตึกเนี่ยก็ไม่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหม
นะครับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะเบบี้เลโก้หายสงบสุขนะครับเบบี้เลโก้ครับ
โบรยิงหมดเลยเหรอโบรยิงโดนฉันนะ
โอเคผมขอไอ้เนี่ยผมอย่าเพิ่งยิงผมนะ
ไอ้เล่ปืนมันยิงได้จังวะ
ผมขออยู่ข้างหลัง
ยิงเอามือลงกันดาวโบร
เฮ้ยแล้วยิงกูทำไมเนี่ยไอ้เล่ อะไรของมึง
บอกให้เบบี้เลโก้เพิ่งยิงกันเบบี้เลโก้
โบรเบบี้กาดยิงโบ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเบบี้เลโก้อยู่ก่อน
เรียบความปลอดภัย
เล่กูเอง
เบบี้เลโก้ โอ้ดีดีเบบี้เลโก้
ปืนใช้ยากจังวะ
วินนิ่งเลิกเล่นเลโก้ได้
โอ้เบบี้เลโก้ดีดี
เสียงโคตรน่ากลัวเลยสัส
เออ
เล่วันดีเบบี้เลโก้
ให้เกิดมันมาเพิ่ม
ท่านประธานท่านประธานไม่ท่านประธาน
กลายเป็นสภาโต้แล้วเว้ย
ยิงไหม
โอ้โนโอ้โน เบบี้เลโก้โดนยิง
เฮ้ย stop shooting gun down gun down stop shooting stop shooting
ไอ้เล่กูยิงไม่ตายเอ้ยท่านประธานไม่ท่านประธาน
stop shooting gun down นี่ไง
เหี้ยอะไรวะไอ้คอ เบบี้เลโก้ต้องทำเช่นนี้เลย ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลย ไอ้ชิบหายไอ้พวกช่องที่เราไปกดแม่งมาหมดเลยไอ้เหี้ย
กูไม่เคยสนุกอะไรแบบนี้มาก่อนเว้ย
ไอ้ครอบนี้เบบี้เลโก้
ไอ้ ยิงท่านประธานตายอ่ะ
เมาส์กูหายเฮ้ย กูขอปืนแก้บั๊กหน่อย
กูไม่เคยเห็นปืนที่อะไรยิงมันมือขนาดนี้มาก่อนนะ
เลยครับกูว่าไม่พวกจะพวกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เขานี่เนี่ย
ไอ้ครับปืน M I T36 เก็บติดกล้องเชื่ออะไรว่าลืมเก็บเสียงอะ
เรายิงครับเรายิง
ครับ
เรายิงครับเรายิง
ทำไมแม่งมันคงก่อไว้สันระเบิดได้ไว้สัตว์เอ้ยแม่เหี้ย
นะครับ
ไอ้เหี้ย
งานลมอะไรเหี้ยไม่ต้องส่งไม่ต้องสนเรื่องประชุมอะไรสักประชุมแล้วเหี้ย
เพื่อความสงบสุขเราขอให้เบบี้เลโก้เลิกยิงนะครับเฮ้ยนีโอเลโก้
กระโดดเที่ยอะไรช่างแม่งมันปล่อย
ไอ้ตั้นมึงนั่งอีฟังเลยเพื่อน
เดี๋ยวให้
เฮ้ย
แล้วพรุ่งนี้ต่อไหมวันนี้เราตัดสินเรื่องนี้ดีไหมไอ้ระหว่างสงครามไอ้ช่องพีบีก็โนอ่ะ
ชาวดิชุดไอ้ชุดเขียว
ไอ้เล่เลยตอนนี้เป็นจากWเป็นโตโต้เลยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนยึดศาลว่ะไอ้ชิบหายไม่ยึด
สภาโตโต้นะ
เอาแล้วใครมายิงหัวกูโอ้
มันเอาปืนมาจากไหนวะ
เฮ้ยเย้แก๊งข่าวปลดวะครับ
ไอ้เหี้ยขับบนบุกว่ะ จิตนี่ขับบนบุกว่ะน่ากลัวไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลเลใจเย็นเอ้ยเลนะคนกูเลยเพื่อน
กูขอลูกซองมั่งนี่อยากยิงแม่งชิบหายเลยสัตว์
ไอ้พวกปวดไอ้สัตว์ตายหาไปแล้วไอ้เหี้ย
ได้
ยิงมาให้หมดยิงมาให้หมดยิงมาให้หมดไอ้เหี้ยไอ้พวกกบฏ
ตัว I need fire
เฮ้ยยืมปืนชั่วคราวดิ
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดใส่เขาแบบถ้าเกิดใส่แบบไอ้ตัวแท็กไว้นี่มันจะดีมากเว้ย เป็นไรลีกอ่ะ
เดี๋ยวพวกไม่ปล่อยไอ้นิ่งไปพูดดีๆหน่อยวะ
เตะพวกนี้ออกมันเริ่มรำคาญแล้วนะ เยี่ยมปืน
ปล่อยให้มันป่วนไหมปล่อยให้มันป่วนไหมกูอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่ยิงมันจะทำอะไรวะ
มันก็กลัวนี้แหละเลมันก็ปกติเลย
ก็มันแค่กระโดดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
มันปัญญาอ่อนเนี่ยมีแต่พวกปัญญาอ่อนแถวนั้นเลยนี่
เออเชื่อกูปล่อยให้มันกระโดดไปปล่อยให้มันกระโดดไปเอ้ยมันกระโดดที่วินนิ่งไอ้วินนิ่งไปแถลงการต่อวินนิ่งไปแถลงการต่อ
ได้เลย
ไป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 
ไปไป
เชื่อกูมึงไปแถลงมึงไปยืนที่แถลงก็บอกไปยืนที่แถลงก็บอกเออส่วนคนดีก็นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเออคนดีนั่งโต๊ะหมดคนดีนั่งโต๊ะ
ยิงขู่แม่งไอ้เหี้ย
ลูกค้าไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเปลืองให้มันไปนั่งโต๊ะหมดไปนั่งโต๊ะหมดไปนั่งโต๊ะหมด ไอ้ที่จะกระโดดปล่อยให้มันกระโดดไปที่ให้กระโดดปล่อยให้มันกระโดดไป
เอาไปมันก็โดดไป
ปล่อยให้กระโดดไปให้กระโดดไปโอเคต่อ
อันนี้เป็นแถลงการสั้นๆนะก็ อ่ะคาดว่าอนาคตเราอาจจะมาขึ้นศาลอีกนะอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของอะไรนะสงครามระหว่างช่องบีบีกันโนสงครามระหว่างช่องอะไรนะอานนท์ก็กับหลายๆช่อง ซึ่งถามได้ว่าในเนี่ยมีใครแบบพร้อมไหมที่แบบ เอาไว้คือมาขึ้นศาลอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเอาเกียร์คดีทั้งหมดที่ผมก่อไว้มันก็เยอะนะเอาจริงๆอ่ะ ก็มาเคลียร์กันจบในศาลนี้ไปเลยอ่ะ อย่างล่าสุดเดี๋ยวพีวีก็โนที่ผมเห็นในไลฟ์อ่ะก็ไอ้เหี้ยปวดแม่งก็โดนเล่นงานแล้วอ่ะ แบบโดนเล่นงานกันรวมถึงเราด้วยเนี่ย อ่ะจบ
มือแม่
จบแล้วโอเคก็ถือว่าแบบมันแบบ เย่
เออดีเหี้ยกูถูกใจไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรกูก๊อตไอ้วินนิ่งให้แล้วไม่ตายหรอก
<laughs>